โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งอยู่ดีๆนิ่งอยู่นิ่งๆไม่ได้ นอนอยู่บ้านกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเอาตรงนะนอนอยู่บ้านเฉยๆมันน่าเบื่อมากเลยออกมาหาอะไรเล่นหน่อยดีกว่า เฮ้ย โคตรวิ่งโคตรซิ่ง โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่เมย์เดินยังไงของมึงวะเนี่ยไม่เห็นคนหรือไงเนี่ย
เออขอโทษได้เบนกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เฮ้ยมึงคิดว่าขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบแล้ววะมึงดูดิแขนกูยกไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยเจ๊
โอ้
โอ้ยเจ๊
เจ็บหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ แล้วให้กูทำไงอ่ะ
ทำไงงั้นเหรอ ก็มึงชนกูเจ็บแล้วอ่ะมึงก็ต้องจ่ายค่าทำขวัญให้กูดิวะถามได้
จ่ายค่าทำขวัญเหรอแต่กูไม่ค่อยมีเงินนะดิทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่แค่นี้เองอ่ะ
แค่นี้เหรอเออแค่นี้ก็เอามานี่
เอ้า นี่มึงหายเจ็บแขนแล้วเหรอ
เอาก็กูได้ค่าทำขวัญแล้วกูต้องหายสิวะเฮ้อนี่นี่ <laughs>
เออเออถ้าไม่มีอะไรกูไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมึงดูนี่ดิโอ้ ขากูเจ็บอะเจ็บโอ้ยมึงดูดิยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยขากูขยับไม่ได้แล้ว
โอ้ยอะไรของมึงอีกเนี่ยไอ้เบนมึงอย่ามามั่วนะเว้ยกูยังไม่ได้ชนขามึงเลยมึงจะเจ็บขาได้ไง
ไม่รู้แหละในเมื่อมึงทำขากูเจ็บอะมึงก็ต้องจ่ายค่าทำขวัญให้กูเดี๋ยวนี้ ว้า
อ๋อ นี่มึงกะจะให้กูหมดตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่แล้วไงวะก็มึงทำกูเจ็บอะมึงก็ต้องจ่ายค่าทำขวัญมาให้กูเลยมาจ่ายมา
จ่ายอะไรก่อนก็กูก็บอกอยู่ว่าทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่แค่นั้นน่ะแต่มึงเอาไปหมดแล้วไง
อ๋อได้มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมได้ถ้ามึงจะเอาอย่างนี้นะมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้ไปจากที่นี่
งั้นเปลี่ยนจากค่าทำขวัญเป็นตัวกูแทนไหมล่ะ
ตัวมึงไม่เอากูจะเอาเงินเงินเท่านั้นที่จะครองโลก
อืมอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมได้ เอ้ยเบนงั้นกูขอยืมโทรศัพท์มึงโทรหาพี่สาวกูหน่อยดิกูจะโทรให้พี่สาวกูเอาเงินมาให้กูไง
เออก็ได้ เดี๋ยวก่อนปลดล็อกให้
อ๋อ ขอบใจนะ
อย่าตุกติกนะเว้ย
เออ ฮัลโหลพี่ซีนพี่อยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะพี่ช่วยเอาเงินออกมาให้ฉันหน่อยสิพอดีฉันต้องการใช้เงินน่ะ ฮะ ให้ไปเอาที่บ้านเหรออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปหานะโอเคจ้าบ๊ายบาย เออไอ้เบนพี่กูบอกว่าให้ไปเอาที่บ้านอ่ะ
ได้อย่าตุกติกนะเว้ย
เออไม่ตุกติก
เออไป กูจับไว้ก่อนเลยมึงอย่าตุกติกเผื่อมึงวิ่งอย่าตุกติกนะเว้ย
เออนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย
หลังนี้เหรอ
เออเออพี่ซีนพี่ซีนเออ ยูฮู อ้าวไม่อยู่บ้านเฉยเลยอ่ะเมื่อกี้ยังบอกว่าอยู่บ้านอยู่เลย เอองั้นมึงรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปตามพี่ซินก่อนโอเคนะ
เออโอเครีบไปรีบมาหน่อยนะเว้ย
เออเออ
เออเดี๋ยวกูต้องไปปลูกมันสำปะหลังต่อ
นี่ไอหัวขโมยจมูกโตแกมาด้อมด้อมมองมองอะไรแถวบ้านฉันเนี่ยฮะ คอยดูนะฉันจะเอาคลิปนี้ไปลงประจานในกลุ่มหมู่บ้านให้ทุกคนได้เห็นกันหมดเลย
เออเปล่าเปล่าเปล่านะคุณซินคือ คือเราแค่มารอเมย์อ่ะเราไม่ได้เป็นหัวขโมยนะเราไม่ได้ขโมยจริงๆเรามารอเมย์ไม่ได้รอรถเมย์นะรอเมย์
ฉันถ่ายไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว ถ้าแกไม่อยากให้คนในหมู่บ้านรู้แล้วก็ คงรู้นะว่าต้องทำยังไงอะ
อ๋อ จับมือเหรอ
ไม่ ไม่ได้ให้ mini heart ด้วย
อ๋อได้ได้ ขอแค่ซีนไม่ปล่อยคลิปเราอะเท่าไหร่เราก็ยอมจ่ายฮะ
เอามาหมดนี้เลย โอเค ไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อย แต่กูขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามึงอย่าหาทำอะไรแบบนี้อีกนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ดีแล้วมึงอะ
โอ้ นอนอยู่บ้านเฉยๆก็นอนไม่หลับสิวะเออมันต้องออกมาโดนหน่อยถ้าไม่โดนอ่ะนอนอยู่บ้านนอนไม่หลับในวันนี้โดนแล้ว กลับบ้านไปนอนได้อืม
โอ้แกนี่ฉลาดจริงๆเลยอ่ะ
แน่นอนดิ ไปไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป